ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะคะว่าหัวขโมยที่ออกอาละวาดแอบย่องฉกเงินทำบุญตามวัดต่างๆ ครั้งนี้จะแฝงตัวในคราบผ้าเหลือง ที่ชาวบ้านกราบไหว้โดยไม่ตะขิดตะขวงใจ วันนี้ค่ะ เราจะมาร่วมมือกันกระชากหน้ากากโจรในคราบพระสงฆ์กันค่ะ
ภายในภาพ หากเราไม่รู้เรื่องรู้ราวเบื้องหลังเหตุการณ์นี้มาก่อน ก็คงจะเห็นเพียงพระภิกษุรูปหนึ่งที่กำลังทำงานประจำอยู่ในวัดดงขี้เหล็กแห่งนี้ พระรูปนี้ คือพระโจ ที่เพิ่งจะมาจำวัดแห่งนี้ เมื่อช่วงก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมานี้นี่เอง โดยเมื่อเวลาประมาณหกโมงเช้าของวันที่สี่ตุลาคม พระในวัดทุกรูปออกไปบิณฑบาตตามปกติ มีเพียงพระโจเท่านั้นที่อยู่วัด เพื่อทำอะไรบางอย่าง โดยที่ไม่มีใครคิดมาก่อน และไม่กี่นาทีต่อมา เขาก็หายตัวไป พร้อมกับทิ้งร่องรอยบาปกรรมไว้ในวัด
นี่เป็นนวดฝ่าเท้านะนวดฝ่าเท้า อ๋อ พอมันทุบบานโน้นเสร็จมันก็มาทุบบานนี้
ครับ
ประตูมันก็จะปิดปิดอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้ไอ้ไอ้ประตูนี้มันล็อกอยู่ไง
ครับ
มันไม่มาเปิดประตูนี้ประตูนี้ไม่ล็อก <laughs> มันรีบมันคงมีเวลาน้อยก็เลยทุบ ทุบ ทุบมันก็เข้ามา เณรที่ญาติโยมหยอดเหรียญก็อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
พอหยอดเหรียญก็เณรก็จะให้พรตามวัดต่างๆก็เดี๋ยวนี้ก็ มีมีเกือบทุกวัดแหละ ให้พรไปแล้วก็อุ้มไป นะ อุ้มไปก็ออกไปทางที่มันทุบนั่นแหละก็ไปนั่นแหละออกไปอย่างเงี้ย
ภายในหอบุรพาจารย์ของวัดดงขี้เหล็กแห่งนี้ เดิมมีรูปปั้นสามเณรไฮดรอลิกสูงประมาณหนึ่งเมตรตั้งอยู่ โดยรูปปั้นสามเณรนี้ทำหน้าที่เหมือนกับตู้บริจาคเก็บเงินทำบุญของญาติโยม ที่ก็ไปทำบุญกราบพระภายในหอ พระโจอาศัยช่วงเวลาที่ปลอดผู้คน เข้าไปทุบกระจก ขโมยมาใส่ถุงดำออกมาซุกซ่อนไว้ ก่อนที่จะตามเพื่อนให้มาช่วยขับรถพาหนีออกไป แม้จะมีเงินภายในนั้น ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทแต่พระโจหัวขโมยในคราบพระสงฆ์ ก่อนหลบหนีไป เขายังได้ขโมยพระเครื่องของพระสงฆ์รูปอื่นๆอีกด้วย รวมมูลค่าแล้ว นับแสนบาททีเดียวครับ
ได้ได้เงินไปเยอะไหมครับ
ไอ้เงิน
ประมาณ
เงินในเณรนะมีไม่ถึงพันหรอกแต่ว่าเณรนะซื้อมาหมื่นกว่าบาท
อืม อืม
มันคงคิดว่ามีตังค์เยอะแล้วมั้ง
อืม
นะเพราะว่ามันเข้ามาดูด้านเราด้วยแหละมันเคยเข้ามาทำความสะอาดมาเอาน้ำอะไรอย่างเงี้ยตอนที่อยู่เนี่ย
ครับ เป็นพระเป็นพระจากไหนมาครับ
เป็นพระจากทางอีสานเนี่ย
อืม
แต่ว่าบ้านเกิดเมืองนอนนะอยู่ถามดูแล้วก็อยู่บางใหญ่นนทบุรี
อืมแล้วหลวงพ่อคือรับรับมา
ก็คนชาวบ้านแถวนี้พามาฝากไง
จากไหน ครับ
แต่นี้เราก็เห็นว่ามันจะใกล้ใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว นะ
อืม
มันก็เอาใบสุทธิอะไรต่ออะไรมาให้ดูเนี่ย เห็นมันจะใกล้เข้าพรรษาคงจะลำบากก็เลยรับไว้อ่ะไม่เป็นไร ถ้าเกิดดีก็อยู่ไปไม่ดีก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไปนะ
อืม อืม
อืม
แล้ว
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ตำรวจนะตำรวจนี่มาเล่าให้ฟังตอนหลังเนี่ยเขาไปดูประวัตินะนะ
ครับ
บอกว่าไอ้องค์เนี้ย มันจะไปทำอย่างเงี้ย มาหลายวัดแล้ว ปีนี้ไปอยู่วัดโน้นปีหน้าไปอยู่วัดโน้น
อืม
นี่ก็เลยพระลงเฟซบุ๊กไปเพื่อป้องกันตรงนี้เนี่ย ไปอยู่วัดไหนก็มาให้เจ้าพระไอ้เจ้าวาดรับอันตราย
ครับ ครับ
เนื่องจากเวลาผ่านไปประมาณกว่าสองสัปดาห์พระโจยังคงหลบหนีและหลบซ่อนตัวอยู่ ทางเจ้าอาวาสจึงได้ตัดสินใจใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กให้มันก่อเกิดประโยชน์กับทางวัดอื่นๆด้วยการประกาศตามหาตัวนายโจผู้นี้ เพราะหากปล่อยเอาไว้เขาคงจะไปก่อเหตุตามวัดอื่นๆอีกแน่นอนนอกจากเป็นการเตือนภัยแล้วท่านเจ้าอาวาสยังหวังว่าหากใครพบเห็นรูปปั้นสามเณรที่คนร้ายนำไปด้วยมาคืนได้ทางวัดจะอนุโมทนาบุญให้ด้วยนะครับ
คงจะต้องรอบคอบกว่านี้แหละนะแม้กระทั่งโยมที่นำมาฝากสนิทกันก็จริงแต่ว่า จะต้องผ่านการกลั่นกรองก่อนนะต้องต้องโทรไปถามต้นสังกัดก่อนมีในใบสุทธิ นี่อาตมาก็เลยพลาดไปหน่อยไม่ได้โทรไปถามตามหลักต้องโทรไปถามต้นสังกัดก่อน เป็นใครมายังไงบวชจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยในใบสุทธิมันจะมีอยู่
ล่าสุดนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังไล่ล่าตามจับโจรในคราบผ้าเหลืองรายนี้อยู่ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดพบเห็นชายคนดังกล่าว ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันทีเลยค่ะ อย่าปล่อยให้คนแบบนี้ทำให้พุทธศาสนาของเราแปดเปื้อนอีกเลยนะคะ